นับแต่อดีตปีพุทธศักราช 2485 ประเทศไทยประสบอุทกภัยครั้งใหญ่ น้ำท่วมกรุงเทพมหานคร ถึงขนาดต้องพายเรือมาทำงานกันเลยทีเดียว เรียกว่าน้ำท่วมประเทศไทยยังตามมาอีกหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีครั้งไหนที่หนักหนาสาหัสที่เทียบเท่าครั้งนี้เลย น้ำตาพี่น้องชาวไทยพรั่งพรูออกมาแต่กลับไร้ซึ่งคำพูด มองสายน้ำที่ถาโถมเข้ามา พื้นที่นา พื้นที่ไร่ ฟาร์มเลี้ยงสัตว์มากมาย จมอยู่ใต้สายน้ำ ความหวังที่จะลืมตาอ้าปาก โดนพัดพาไปกับสายน้ำ ธรรมชาติอยากเอาคืน เราใช้เขามาเยอะเกินไปหรือเปล่า ความหวังไม่สิ้น เมื่อเรายังมีลมหายใจ ฟ้าหลังฝนย่อมต้องสดใสเสมอ การฟื้นฟูหลังน้ำลด นอกจากสภาพจิตใจที่ต้องฟื้นฟูแล้ว ภาคอุตสาหกรรม บ้านเรือนที่อยู่อาศัย สิ่งหนึ่งถือเป็นหัวใจของประเทศคือ การฟื้นฟูภาคเกษตรกรรมหลังน้ำลด ที่มีความสำคัญไม่น้อยกว่าสิ่งอื่นใด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟื้นฟูเกษตรกรรมหลังน้ำท่วมค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปฟื้นฟูการทำปศุสัตว์กันค่ะ เขามีวิธีการเลี้ยงอย่างไร มีวิธีการฟื้นฟูตัวเองอย่างไร และมีวิธีการให้กำลังใจตัวเองหลังน้ำลดอย่างไร และเกษตรกรได้รับความเดือดร้อนอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะ
แพะพันธุ์ซาแนนนี่มันจะเปราะ ง่ายต่อที่เป็นโรคอะค่ะ ไม่ค่อยทนกับสภาพอากาศที่ร้อนมาก แล้วก็ สภาพอากาศที่มันแฉะๆ เขาเป็นหวัดง่าย อาหารที่ให้เขากินก็ มีหญ้าแห้งมั่งหญ้าสด แล้วก็พวก เปลือกถั่วเหลืองอะค่ะแล้วก็ มี ถั่วหมักที่เป็นเหลือจากเขาทำวุ้นเส้นนะคะ
อันนี้เป็นแพะนมใช่ไหมคะ
แพะนมค่ะ
แล้วตอน ที่เขารีดนมนะคะต้องเลี้ยงอายุถึงกี่ปีถึงจะรีดนมได้อะคะ
จริงๆแล้วอะ เต็มที่ ขวบ8 เดือนถึงจะผสม พอเขาคลอดให้อยู่กับแม่สักเดือนหนึ่งก็แยกมาเก็บน้ำนมแล้วก็เอาลูกเขามาอนุบาล บางทีก็เก็บน้ำนมแม่ จากที่เราแบ่งไว้ให้ลูกแล้วก็ขาย ถ้าไม่พอก็ซื้อนมผง
แล้วตอนที่น้ำกำลังมาเนี่ยค่ะฟาร์มเนี่ยค่ะมีการวางแผนยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วก็ ไม่ได้คิดไปไกลนะคะเพราะว่า ก็ถามคนพื้นที่เขาบอกไม่มากปกติก็คือ ท่วมไม่นานอาทิตย์2 อาทิตย์ก็หายแล้วก็คงรอดเพราะว่าคอกเราสูง <laughs> พื้นยกพื้นมีเดี๋ยวเอาขึ้นไปรวมกันได้ไม่เป็นไร พอมาจริงๆไม่ใช่
พอเรารู้แล้วว่าน้ำอะมาท่วมสูงแน่นอน มีการเตรียมการอพยพแพะยังไงคะ
ก็คุยกันว่าจะเอาไปที่ไหนอะคะก็จริงๆแล้วก็คิดไม่ออกว่าจะต้องไปตรงไหน พอดีมี บ้านญาติอยู่แถวชะอำก็เลยย้ายไปเพราะว่าที่นั่นใกล้หน่อยถ้าไปที่อื่นไกลมากเพราะว่าการขนย้ายแล้วแพะท้องแก่ มันลำบาก ต้องล่องเรือ
โอ้ล่องเรือไป
ล่องเรือออกจากคอกเนี่ยไปขึ้นรถข้างนอกเพราะว่าตอนที่เราขนย้ายน้ำขึ้นสูงแล้ว
กี่เมตรคะ
1 เมตรแล้วค่ะแต่ตรงนี้นะเมตรฝ่าแล้ว แต่ข้างนอกถนนเนี่ย1 เมตรแล้วในคอกนี้50 เซน
ตอนขนย้ายนะคะปริมาณแพะที่เอาไปอะค่ะเท่าไหร่อะคะ
180 ตัว
มีพอไปถึงที่แล้วมีการ เสียชีวิตระหว่างทางไหมคะมีแพะตายระหว่างทางอะไรอย่างงี้ไหมคะ
มีค่ะ
เยอะไหมคะ
ทับกันตาย10 กว่าตัวได้ เพราะว่าท้องแก่แล้วทีนี้พอขึ้นไปรวมๆกันแล้วเขาก็ พื้นมันแฉะเวลารถเบรกมันลื่นอ่ะมันก็ไป อัดกันเข้าไป ทับกันตายว่ะ
แล้วแพะที่ท้องอะมีกี่ตัวคะพี่แล้วมีคลอดระหว่างทางไหมคะ
เยอะค่ะมีค่ะ มันเยอะอ่ะเพราะว่าแพะ ท้องเกือบหมดทุกตัวละ100 กว่าตัวเนี่ย
การกินของเขาอะค่ะเราเตรียมยังไงอะคะ
ก็ไปถึงที่นู่นพอดีว่าแถวนั้นเขา ทำฟาร์มนมกันอะวัวนมอาหารมันหาง่ายเราไปซื้อแถวนั้นได้เลย
ถ้าประเมินความเสียหายอะค่ะพี่ระหว่างที่ยังอยู่ที่นู่นตอนที่เราขนย้ายแล้วก็ตอนเนี้ยพอย้ายกลับมาเนี่ยค่ะ นี่ฟื้นฟูเขายังไงคะให้เขากลับมาสุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิมเนี้ยค่ะ
ก็ พยายามให้อาหารแล้วก็รักษาได้ที่เขาไม่สบายเขา ติด หวัดเป็นโรคเริ่มเป็นโรคปอดอากาศก็เริ่มเย็นลง
อืม
ก็ยังรักษาอยู่
ใช้ฟื้นฟูนานไหมคะ
นานค่ะใช้ระยะเวลา เป็นครึ่งปีเหมือนกันเพราะว่าเหมือนเริ่มใหม่อ่ะ จากที่เราเก็บผลผลิตได้ วันละ100 กิโลนี่ก็ตอนนี้ไม่ได้เลย
พอย้ายกลับมานี่คือยังเก็บนมไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ยังค่ะยังไม่ได้เลย
ตอนนี้แพะในฟาร์มนี่เหลือกี่ตัวคะ
170ได้อยู่
แล้วถ้าปีหน้าเขาคาดว่าน้ำจะท่วมแบบนี้อีกที่ฟาร์มเนี่ยค่ะวางแผนยังไงคะที่จะ อพยพเขาหรือว่าจะดูแลความเป็นอยู่เขายังไงคะ
ตอนนี้ต้องพยายามรักษาเขาให้แข็งแรงก่อน
ให้ฝากอะไรถึงภาครัฐอยากจะฝากอะไรถึงเขาหรือว่าให้เขาเข้ามาช่วยเหลือในด้านไหนบ้างอะคะ
คืออยากให้เขามาดูแลเราบ้างอะไรเงี้ย
คอกเนี้ยจริงๆแล้วต้องเก็บเป็นคอกที่ต้องเก็บนมได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปริมาณที่เก็บได้ต่อวันเยอะไหมคะก่อนที่จะเกิดอุทกภัยอย่างเงี้ยค่ะ
วันหนึ่งก็ เราเพิ่งเริ่มดายวันอยู่ที่50กิโลเพราะดายแม่แพะเพื่อที่จะ ให้เขาฟื้นตัวเพื่อจะเลี้ยงลูกตัวใหม่ ค่ะพอนมเริ่มดายทำแม่ท้องแก่ ช่วงพอดี น้ำมาช่วงที่เขาที่จะต้องคลอดเดือนพฤศจิกาค่ะ
อืม
ก็เลยเสียหายเยอะ
อืม อันนี้เราต้องเลี้ยงไปอีกกี่เดือนนะคะในกว่าที่เขาจะให้นมได้อะค่ะ
โอ้ตอนนี้เพิ่งได้2 เดือนก็ นับไปอีก1 ปี 3 เดือนนู่นละ <laughs>
แพะนมเนี่ยก็ปกติแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ให้นมเหมือนเป็นวัวนมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราต้องให้เขาท้องเพื่อมีลูกแล้วเขาถึงจะมีนมให้เราใช่ไหมคะ
ใช่
อืมเพราะฉะนั้นเขาก็เหมือนจะผสมพันธุ์ได้ตลอดทั้งปี
เอาส่วนใหญ่เขาก็จะได้ทั้งปีค่ะ
อืม
แล้วก็ แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อน ผสมจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ค่ะผลผลิตจะได้น้อย
อืม
ก็จะเป็นช่วงฤดูฝนฝนพรำๆอย่างเงี้ยจะ ผสมติดดี
อืมเขาท้องกี่เดือนกว่าเขาจะคลอดอะ
5 เดือนค่ะ
อายุสั้น
150 ถึง 55 วัน
วัวเนี่ยค่ะคุณปู่มีวิธีเลี้ยงดูเขายังไงคะเพราะว่าจริงๆแล้วพื้นที่ปทุมก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าอยู่ในตัวเมืองมากกว่าที่จะเลี้ยงอยู่ตามแถวต่างๆจังหวัดอะค่ะมีวิธีเลี้ยงดูเขายังไงอะคะ
อันนี้ก็ผมก็เลี้ยงเขาพอประมาณ เที่ยง ก็ออกไปเลี้ยงข้างนอกเนี่ยครับ บริเวณข้างหลังเนี่ยมันมีที่ว่างใช่ไหมฮะ ก็ออกไปครับ แล้วก็ ทางฝั่งโน้นก็ข้ามไปด้วยเขายังไม่ได้เสริมไม่นี่กำแพงเราก็ข้ามได้ใช่ไหมฝั่งโน้นมันมี บริเวณอีกเยอะฮะตรงโน้นอ่ะเราก็สับเปลี่ยนกัน ครับฝั่งโน้นมั่งฝั่งนี้มั่งครับพอเข้ามา ก็ประมาณ3 โมงกว่า4 โมงอ่ะเอาง่ายๆ ก็นี่ครับเนี่ยอย่างนี้ครับเอาควางใส่ แล้วกับเอาเนี่ยพวกนี้ฮะพวกผลไม้เนี่ย ก็ไปเก็บมาจากตลาด ใส่ถุงมา ใส่ถังมาครับมาถึงก็มาคัดเลือก มาให้เขาเนี่ย
พอรู้เรื่องข่าวว่าน้ำจะมาเนี่ยค่ะเขามีการเตือนล่วงหน้าแล้วก็ปู่มีวิธีป้องกันเตรียมแผนยังไงบ้างคะ
ผมไม่ต้องป้องกันเลยครับเพราะว่า ด้านหน้านี่นะฮะ ชลประทาน เขา กั้นมาเลยฮะเนี่ย
พอตอนน้ำเริ่มเข้ามาพอเริ่มกันไม่อยู่น้ำเริ่มเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะปู่มีวิธีการที่จะขนย้ายอพยพวัวออกไปยังไงอะคะ
ก็นี่ครับก็เปิดประตูนี่ก็ ไล่วัวออกไปเลย ให้ลูกไล่วัวออกไป ครับ
เอาไปไว้ที่ไหนอะคะ
ก็ไปไว้โน่นนะไงหน้าโรงเรียนบ้านใหม่นะครับเขามีลานจอดอยู่ มีลานกว้างอยู่ฮะ
อืม
เป็นสนาม
ถ้าสมมุติว่าปีหน้าน้ำมันเอาไม่อยู่จริงๆนะคะก็ยังจะเลี้ยงวัวต่อไหมคะ
มันก็ต้องเลี้ยงนี่ฮะ
พูดเลี้ยงวัวเนี่ยค่ะพอตอนที่น้ำเยอะๆมีปัญหาเกี่ยวกับพวกโรควัวพวกอะไรพวกนี้ไหมคะ
ตอนที่หนีน้ำไปอะคะก็ถ้าเกิดเขาป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยก็จะโทรเรียนปรึกษาขอคำแนะนำเรื่องยากับปศุสัตว์อำเภอเมืองคือ นายสัตวแพทย์สุพจน์สร้อยสังวานซึ่งท่านให้คำปรึกษาเป็นอย่างดีคือท่านอยู่ในสายกับเราตลอดว่าเราจะฉีดตัวไหนเข้าให้ตัวไหนให้ปริมาณเท่าไหร่กี่ซีซีต่อวัวถ้าตัวไหนมีแผลก็เราก็จะมี ยาทาแผลให้
ปกติแล้ววัวถ้าเลี้ยงโดยปกติถ้าไม่ต้องหนีน้ำท่วมเนี่ยค่ะเขาแข็งแรงกว่าที่เราอพยพเขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าการที่เขาไปต่างถิ่นเนี่ยนะคะไหนจะต้องไปเจอน้ำที่เขาไม่เคยกินอย่างเงี้ยน้ำก็ไม่สะอาดเรื่องหญ้าก็เหมือนกันหญ้าที่เราไปเลี้ยงแต่ถึงมันจะเยอะก็จริงแต่เราก็จะจำกัดให้เขากินวันละประมาณแบบกี่ตารางเมตรต่อวัวกลุ่มเนี้ย แล้วหลังจากนั้นเขาไม่ต้องเดินไปไหนแล้วให้เขาไปเราไปกักเอาไว้ให้เขาไปยืนไปนอนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเขาจะใช้พลังงานน้อยเพื่อประหยัดหญ้าให้อยู่ได้นานๆ
ตอน อันวัวนี่ที่เลี้ยงนี่มีกี่ตัวคะพี่
96 ค่ะ
ผมได้เลี้ยงหมูมาประมาณ10 ปีนะฮะ ก็รายได้ก็พอสมควรที่ผลตอบแทนกลับมานะครับจำนวนหมูที่เลี้ยงนะฮะก็ตอนนี้ก็ทำยอดได้ถึงประมาณ400กว่าตัว แล้วนะฮะ แล้วก็มีสิทธิ์จะเพิ่มขึ้นแต่ตอนนี้ก็คงต้องหยุดก่อนนะฮะเพราะว่า เกิดจากความเสียหายน้ำท่วมค่อนข้างเยอะ
ก่อนที่ตอนที่น้ำเริ่มมาค่ะพี่วางแผนป้องกันหรือว่าเคลื่อนย้ายเขาอพยพเขายังไงอะคะ
คือผมใช้ถ่ายใส่รถนะฮะแล้วก็ ไปไว้ในที่สูง โดยที่แบ่งเป็นรุ่นในบนคอกดินนะฮะเพราะว่าเราทำได้ดีได้แค่นี้ที่สุดแล้วเพราะไม่มีที่ที่เราจะเป็นคอกให้มันสูงกว่านี้ได้แล้วไงต้องอพยพอย่างเดียวเลย
แล้วหน่วยงานเขามีการแจ้งเตือนก่อนไหมคะ
ไม่มีครับ ไม่มีคำว่าแจ้งเตือน ก็คือ3วันระดับน้ำ4 เมตรมันเอาอะไรไม่ทันจริงๆ
แล้วตอนอพยพเนี่ยค่ะ และด้วยความที่ว่าหมูเนี่ยขอบอกอย่างหนึ่งคือการเลี้ยงหมูเนี่ยมูลเขาค่อนข้างที่จะเหม็นพี่ย้ายไปไว้ตรงไหนยังไงแล้วก็มีแบบ ตรงที่ย้ายอะค่ะสุขลักษณะเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ที่ย้ายไปนะฮะเป็นพื้นที่เป็นพื้นที่ที่เปล่าเป็นที่ดินนะฮะแล้วเราก็ได้มี EM เพื่อฉีดดับกลิ่นไม่ให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอะไรอย่างนี้นะฮะ ส่วนมูลอะไรมูลสัตว์ตัวนี้นะฮะก็คือว่าได้ลูกน้องเนี่ยได้เก็บกวาด แล้วก็ให้โยนลงบ่อปลาไว้ ครับ
อืม ถ้าให้ประเมินความเสียหายตอนที่น้ำท่วมเนี่ยค่ะ ของการเลี้ยงหมูเนี่ยของพี่เสียหายไปเท่าไรอะคะ
ถ้าวัดเป็นตัวเลขก็ประมาณ 5-6 แสนเฉพาะตัวหมูนะฮะไม่เกี่ยวกับโรงเรือนครับ
5-6 แสนนี่คือเป็นแม่พันธุ์หรือว่าเป็นหมูที่จะขาย
เป็นห มูขุนขายครับ
อืม
ที่เสียหายเพราะเสียหายไป100 กว่าตัว ครับ
ตอนนี้ย้ายกลับมาแล้วใช่ไหมคะ
ครับย้ายกลับมาแล้วครับ
แล้วตอนเนี้ยพอย้ายกลับมาปุ๊บพี่วางแผนที่จะฟื้นฟูเขายังไงเอาตัวหมูก่อนค่ะ
ขั้นแรกก็คือว่า ต้องให้ปศุสัตว์มาดูว่ามีโรคติดเชื้ออะไรบ้างนะฮะข้อที่2ก็คือจัดการ ถ่ายพยาธิ นะฮะเพราะว่าหมูนี่จะกระทบกับ พวกพยาธิทางพื้นดินเนี่ยค่อนข้างสูง แล้วก็เป็นโรคติดเชื้อหลายๆอย่างอย่างโรคปอดโรคกีบเท้าเปื่อยอะไรพวกนี้นะฮะคือเราต้องพึ่งหน่วยงานปศุสัตว์ครับ
อืมแล้วของตัวโรงเรือนน่ะคะ
โรงเรือนนี่คือเราต้องทำใหม่ใช้คำว่าทำใหม่ได้เลยเนื่องจากว่าเสียหายจากคลื่นที่เรือวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ประมาณ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ เสียหายไปประมาณ 50% แต่ถ้าซ่อมใหม่คือทำใหม่ง่ายกว่า เพราะว่าบางส่วนที่ยังไม่พังก็คือใกล้จะพังแล้วใช่
แล้วพี่วางแผนไว้ปีหน้าไหมคะว่าถ้าน้ำมันยังมาเนี่ยอย่างงี้เนี่ยปีหน้าจะทำยังไงกับมันคะ
ผมคงต้องขนไปอยู่ที่สระบุรีแล้วครับเพราะผมไปมีฟาร์มโคนมที่ทับสนุนด้วย สระบุรีมวกเหล็กนะฮะคงต้องอพยพไปถึงนู่นเลยแหละ เพราะคงไม่เอาแล้วคงเข็ดแล้วนะฮะเพราะมันเหนื่อยและเสียหายเยอะ
อืม
ใช่
ให้พี่ฝากถึงหน่วยงานรัฐหน่อยค่ะว่าอยากให้เขาเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าเข้ามาช่วยเราในส่วนด้านไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
คืออยากให้เข้ามาช่วยเหลือในส่วนของการ พวกลูกสุกรอะไรพวกนี้นะฮะที่จะต้องการเพราะว่า ราคามันก็ค่อนข้างสูงและเราก็เสียหายไปเยอะ แล้วก็ เกี่ยวกับการทำคันกั้นน้ำ ใหม่อะไรประมาณนี้นะฮะเพราะว่า มัน ปีนี้มันรับอะไรไม่ไหวจริงๆเพราะน้ำมันก็เยอะจริงๆผมก็เข้าใจนะฮะก็สงสารรัฐบาลเหมือนกันเพราะเข้ามาแค่เดือนกว่าๆก็มาเจอปัญหาทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าใจเลยคงขอแค่นี้ฮะขอไม่เยอะมาก
เป็ดบาบารี่ที่ว่า
อ๋อสีขาว
ครับปูใหญ่ฮะ
โอ้โหหมดสภาพเลยนะเนี่ย
เอาไปหมักแก๊สนะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมก็เอาเนี่ย
เนี่ยหมดมาแก๊สได้ด้วยตัวเนี้ย
ไม่เราลงทุนมากใช่ไหมฮะถ้าอย่างเงี้ยเรามีอะไรที่มัน
ค่ะ
วัสดุอะไรที่เรากั้นร้าวได้อะไรได้ก็ ผมก็เอาเตียงมาวางไว้บนนั้นแหละ
ตรงนี้น้ำมากี่เมตรคะ
ก็นี่แหละครับมิดไอ้นี่แหละฮะเนี่ย
โอ้โหก็
ประมาณเนี้ย เนี่ยฮะเนี่ยฮะเนี่ยรอยข้าวครับ
เมตรครึ่ง
นี่ดับเนี่ย แล้วก็สีนะ นั่นนะเหลือแค่3ตัวอ่ะหมอ
นี่ไงไก่ที่เอามาไงฮะเดิมทีเนี่ยผู้ใหญ่ทำผักอินทรีย์อะไรไว้นี่มันหายไปหมดเลย
จมน้ำไปหมดเลยดูท่าทางจะอยู่แถวนี้นะ
โอ้เห็นไหม
มะม่วงสายใหม่นะ ออง
กลิ่นไม่เหม็นเท่ากับขี้หม
ไม่ฮะไม่เหม็นนะฮะเพราะว่ามัน
ู
นี่หมูฟาร์ม
กิน
หมูฟาร์มเหม็นมาก
เหม็นกว่า ไอ้นี่มันกิ
อันนี้ไม่เหม็นแล้วครับ
สะอึกเลยค่ะ
นเศษผักเศษอะไร
เดี๋ยวไปพวกไปเลยแหละ เราไม่
อืม
ครับ อันนี้นะฮะทีแรกที่ผมทำมาเราต้องใส่เยอะ
หมูกินพืชอย่างเงี้ยกลิ่นไม่ฉุนเนาะ
ถ้าใส่เยอะประมาณสัก 300-400 กิโลเนี่ยอัดเข้าไปเลยนะฮะแล้วประมาณ20 วันเนี่ย แก๊สนี่แรงมากเลยใช้ได้เลย
อ๋อ
นะครับประมาณ20 วันก็ใช้ได้แล้ว
อืม
อันนี้ขี้หมูเราน้อยนะฮะตอนนี้ผมเริ่มใหม่ๆผมก็ไปเอาขี้วัวมาใส่ก่อน
อ๋อ
นะครับเอาขี้วัวไปใส่ให้มันได้เยอะหน่อย แล้วตอนนี้ก็2 วัน 3 วันก็เติมขี้หมูไปวันละกระป๋อง2 กระป๋องกันแล้วแต่
อืม
นึกขึ้นได้ก็เอาขี้หมูมาเติม ก็ใช้มาได้ตลอดก็พอดีมาพังตอนน้ำท่วมนี่แหละ
อ๋อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราฟื้นฟูใหม่หมด
ครับอันนี้แค่ใส่ไปไม่กี่วันนี่มันก็เกิดแล้ว
อย่างนี้แก๊สในครัวเรือนในบ้านก็ไม่ต้องซื้อใช่ไหมคะ
ไม่ต้องซื้อครับไม่ต้องซื้อครับ
แล้วไอ้พอเนี่ยค่ะพอเราหมักไปอย่างเงี้ยค่ะเราต้องต่อท่ออะไรเป็นพิเศษไหมก็เหมือนธรรมดาปกติต่อท่อ
ครับ อ๋อ นี่ไงฮะ ก็เหมือนธรรมดานะแก๊สนะก็ไปอยู่ในครัวนั่นแหละครับน่ะ
นั่นไงไอ้ท่อดำๆนี่ไงครับ
ต่อไปแล้วนั่นแหละท่อแก๊สแหละครับน่ะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ตอนนี้มันนั่นไม่ได้เพราะเราเพิ่งเรายังไม่เพิ่งจะยังไม่ได้ทำมัน
ท่อนั่นไงไอ้ท่อที่เราใช้รดน้ำต้นไม้ใน
อืม
ที่เขาต่อตามไร่อะไรไง
ค่ะ
บ่อเพาะเนี่ยนะแล้วถ้า12 ชั่วโมงเนี่ยเราจะต้องถ่ายน้ำออก
เป็นบ่อเพาะใช้ข้าว
เรา
เปลือกปทุมธานี
ใช้ข้าวเปลือกปทุมธานีหนึ่งนะฮะแต่ต้องเก็บไว้ก่อนนะฮะเดือนหนึ่งถึงจะเพาะได้
ทำไมอะคะ
ไม่งั้นเมล็ดข้าวจะงอกไม่เต็มที่นะฮะเปอร์เซ็นต์งอกจะน้อย
อ๋อ อ๋อต้องเก็บไว้ก่อน1 เดือนแล้วค่อยเอามา
1 เดือนนะฮะครับเอามา
ใส่บ่อให้มันงอก
เพาะก่อนนะฮะคือเพาะหมายความว่าเอาล้างน้ำเอาขี้รีบออกอะไรออกให้หมดแล้วเราก็ แช่น้ำไว้12 ชั่วโมงก็เปลี่ยนน้ำทิ้งครั้งหนึ่ง12 ชั่วโมงก็เปลี่ยนน้ำทิ้งครั้งหนึ่ง นะจนครบ3 วัน
ผู้ใหญ่ต้องให้ออกซิเจนนะไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ต้องให้ออกซิเจนตลอดเวลานี่มันดึงมันไปวางไว้นู่นหมดแล้วออกซิเจนตอนนี้มันยังไม่ได้ทำนะฮะ
อืม
ตลอด24 ชั่วโมง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ หลังจากเปิดน้ำทิ้งแล้วก็ไว้อีก3วันนะฮะเพื่อให้ข้าวงอก
ค่ะ อื
แล้วก็นำไปอบ
ม
นะฮะนำไปอบ
นำไปอบ
ครับนำมาไปอบ
เรียกว่าในเนี้ยคือกระบวนการการผลิตขั้นต้น
แล้วก็มาสี ครับ
ที่จะไปทำเป็น
ข้าวหมอ
ข้าวเม้อนะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็อบแล้วก็เอามาสีตอนนี้อบไอ้ตัวอบมันก็จมน้ำนะอย่างที่ทราบที่เห็นด้านนู้นนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เครื่องสีก็เห็นแต่ยังก็สีไม่ได้
ตอนนี้คือโรงงานต้นแบบอันเนี้ยก็คือกำลังซ่อมแซมหลังจากที่น้ำท่วม
กำลังซ่อมแซมครับ ครับผม
ตอนแรกก็คือผลิตปกตินี่แหละพอน้ำท่วมก็
ปกติ จุดนะหยุด
หยุดไปก่อนใช่ไหมคะตอนนี้ก็กำลังเริ่มกลับเข้ามา
กำลังเริ่มกลับมาทำใหม่
อืม
ครับเริ่ม
อันนี้ที่พี่เลี้ยงคือเป็ดเชอรี่ใช่ไหมคะ
เป็ดกินเนื้อค่ะ
เป็ดกินเนื้อ
จ้ะ
อ๋ออันนี้อายุกี่เดือนแล้วคะ
ประมาณ อันเนี้ย90 วันแล้วเนี่ย
ปกติเลี้ยงกี่วันขายอะคะ
80 วัน ประมาณ
กระทบน้ำ
กระทบน้ำแล้วไม่โต
ทบน้ำไม่มี
ไง
อ๋
อะไรให้
ไม่มีอะไรให้กินแล้วเพิ่งจะมาพอน้ำแห้งก็เพิ่งจะมาฟื้นฟูเขาเนี่ยฟื้นฟูส่วนที่เหลือ
อ อืม
แต่ที่ไปนะก็คือไม่ได้ จมน้ำไปกันน้ำ
จมน้ำแล้วตอนที่น้ำมาพี่อพยพไปไหนหรือปล่อยเขาทิ้งไว้อย่างนี้อะคะ
หลังคานู่น
หลัง
หลังคา
หลังคาเนอะ
หลังคา
ขึ้นมาหลังคานี้คือส่วนที่เหลือ
บนหลังคาจริงๆอยู่
อ๋อ
เนี่ย
บนหลังคานู่นน่ะหลัง
หลังโน้นนะคะ
นั่นน่ะ
อ๋อไปอยู่บนหลังคา
ใช่
หลังคาเนาะ
ปกติเป็ดเขาเป็ดชนิดเนี้ยเขาอยู่ในน้ำได้ไหมคะ
ไม่ได้หนาว
ต้องอยู่ข้างบนบกอย่างเดียวเลย
ยังไงก็ต้องมีที่แห้งให้เกาะให้ยืนนะ
อ๋อ
ครึ่งน้ำครึ่งบก
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
หมายความว่าเขาไม่ได้อยู่ในน้ำตลอดเวลาแต่ว่าเขาก็ลงน้ำได้แต่ต้องมีที่แห้งให้เขาพัก
ลงได้ เขาจะลงแค่10 นาทีพออาบตัวเสร็จสะอาดแล้วเขาก็ต้องขึ้นไปหาที่แห้งพักไซขนแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ
ไม่ได้อืยู่ตลอดอย่างเงี้ยไม่ได้หนาว
ม อืม
บอกใครไม่เชื่อว่า
แล้วก็ขาก็จะเน่า
อืม
เพราะว่าเป็นเป็ดเนื้อ อ่อน
อืมฮึ
ขาเขาจะอ่อนใต้อุ้งตีนจะเน่าหมดแล้วก็จะเป็นแผลผุ
ค่ะ อย่างนี้ขายกิโลเท่าไหร่คะเวลาเก็บขายหน้าฟาร์มเงี้ยค่ะ
หนูจับเป็นตัวไปเลยตัวละ 150
ตัวเท่าไหร่ อ๋อส่งขายเป็นตัวตัว150
จ้ะ
อย่างนี้จาก 4,500
แต่เป็นไซส์นะเป็นไซส์
ไซส์กิโลคะ
ไก่ก็
จะเป็นหัวไป150แล้วเบอร์รองลงมาเบอร์กลาง
ค่ะ
เบอร์กลาง130
อื
เบอร์เล็กก็90
ม
100อยู่ประมาณนี้เบอร์เล็ก
อ่ะสมมติเฉลี่ยตัวละ100เสียหายไป4,000ตัว
4,000
ก็40,000
เออ 400,000นี่เพราะทุน
400,000 400,000
และ
400,000
400,000เนี่ย
ตอนนี้เหลืออยู่500
จ้ะ
แล้วก็ต้องเหลืออีกกี่เดือนถึงจะขายได้คะ
เนี่ยจะออกประมาณปีใหม่เนี่ยกว่าจะอ้วนเนี่ย
ปีใหม่
จะเข้าๆก็ปีใหม่เนี่ย
500
ได้ไปส่วนน้อย ไม่ได้หมดนะ
ไม่ได้
ถ้าคัดเอา
ต้องคัดนะ
คัดเอาไม่ได้หมดหรอก
ในอย่างไอ้ตัวเล็กเนี่ยก็ไปไม่ได้เนี่ย
ต้องคัดเอาที่ไปได้
ไอ้เป็ดตัวเนี้ยเหมือนอายุเดือนเดียวเลย
ฮะ
ไม่ต้อง
ถ้าสมมติว่าไอ้500เนี่ยค่ะที่ขาย ปีใหม่เนี่ย คิดว่าจะได้ทุนคืนมามากน้อยแค่ไหนคะ
จะเอาทุนด้วยเหรอถ้าจะล้วงไม่ขึ้นนะทุน
ไม่
เออค่ะ
แม้แต่ทุนยังไม่ได้เลยเหรอคะ
ไม่ได้คืนนะคะ500นี่จะได้ก็ประมาณ50,000แล้วหนูเสียไปเท่าไหร่40 กว่าหมื่น แล้วยังต้องกินออกไปอีกนะคะ
อืม
ไม่ใช่ว่านอนอยู่อย่างนี้จะอ้วนไม่ใช่หนูยังต้องเลี้ยงเขาต่อไปอีกทุกวันนี้
อื
เนี่ยวันนี้ก็กำหนดจะไปเอาปลายข้าวเอาลำละเอียดเข้ามาแต่
ม ทุนค่าอาหารได้ไหมคะอย่าเพิ่งทุนเลี้ยงเขาค่ะ แค่ค่าอาหารเนี่ยค่ะ
ค่ะ ไม่มี หรือเขาอยู่หนูก็ต้องเลี้ยงไปก่อนอ่ะแล้วจะปล่อยลอยแพไม่ได้ ก็อยู่ก็ต้องเลี้ยงไปอ่ะ
อืม ถ้าเราจะเลี้ยงใหม่อีก4,000ตัวเนี่ยค่ะต้องใช้ทุนอีกเท่าไหร่คะ
ถั่วเฉลี่ยมันก็ตกตัวละ100 กว่านะกว่าจะจับได้เนี่ย110 20 ลูกเป็ดลูกก็25แล้ว
ลูกเป็ดอะค่ะที่ซื้ออะค่ะ อืม
ลูกปักกิ่งเนี่ย25แต่ถ้าเป็นลูกเชอรี่มัน30 ฝาใช่ไหมเธอเชอรี่30
อา
ฝา จาก CP นะ30เชอรี่
อืม
อันนี้มันปักกิ่ง
คุ้ม คุ้มไหมคะพี่ถ้าเราขายกะจับได้150เนี่ยถ้ามันไม่โดนวิกฤตการณ์น้ำเนี่ยค่ะคุ้มไหม
หนูก็พอเนี่ยส่งลูกเรียนอะไรไปได้ถูๆไถๆไปหมุนเวียนเดี๋ยวขายเป็ด พอเงินช็อตหนักๆก็เอาปลาขึ้น
อืม
พอจะใช้เงินเยอะๆเนี่ยก็เอาปลาขึ้น
ก็ ต้องสู้ต่อไปใช่ไหมคะ
ก็ต้องสู้อ่ะ
ยังไงก็ต้องทำมาหากินต่อไป
ก็ทำมาหากินต่อไปอ่ะถ้าหยุดอยู่แล้วใครก็จะมา จ่ายให้เรา
อืม
ฮะ
ค่ะ
ไป รัฐบาลจะก็เขาบอกว่าหนูไม่มีสิทธิ์ได้เงินเลยเพราะว่าหนูไม่ได้จดสมาชิกไอ้นี่ไว้
อืมก็คงต้องดำเนินการช่วยเหลือกันต่อไปนะคะ
บ่ออะไรพวกเนี้ยพอ ก็ช่วยเหลือตัวเองก่อน
จะยังไง ช่วยเหลือตัวเองก่อนขั้นแรกก่อนที่จะ
<laughs> ขั้นแรกช่วยเหลือตัวเองก่อนเลยอย่างสมมุติว่าตอนนี้หนูก็เอา น้ำในบ่อขึ้นไปแล้ว20,000 กว่าบาทซื้อน้ำมันมาเติมวิทน้ำออก วิทน้ำในบ่อออก พอบ่อแห้งแล้วไม่มีปลาให้จับสักตัวไปดูเลย
โอเคค่ะ
3,000นี่เติมแวบแวบหมดเดี๋ยวแวบหมดแล้ว เอาปลาออกเดี๋ยวเอาใหม่มาลง
พี่ตอนน้ำมานี่ ทำยังไงอะคะ
อ๋อตรงนี้
ป้องกันยังไงเนี่ย
มันท่วมอะ
ตรงนี้มันท่วมแล้วไก่พวกนี้คะทำยังไง
เมื่อก่อนรวมอยู่เรานูนนะ
เรานู
มันรวม้
นจะสูงกว่าใช่ไหมคะ
ไม่ผมป้อง
ป้องกัน
กัน แต่มันทำเป็นสองล็อกอะล็อกข้างนอกมันท่วม
ค่ะ
แล้วล็อกในนี่ผม ป้องกันบ้านเขตบ้านไปเขตเรา
อ๋อนี่เพิ่งทลายดินลงใช่ไหมคะเกาะสูงขึ้นกี่เมตรคะ
ใช่ ประมาณตรงนี้ประมาณเมตรหนึ่ง
มีเสียหายไปเท่าไหร่คะเนี่ย
ความเสียหายไม่มีนะแต่ว่ามันเหมือนมันเกิดอะไรนะ ผลข้างเคียงอะ
อย่างเช่นอะไรคะ
อย่างเรื่องอะไรนะ การขนส่งการอะไรอย่างเงี้ยพูดถึงว่าใช่ไหมฮะแล้วก็ การเดินทางก็ติดขัดอย่างผมมีเป็ดเนี่ยเอาเป็ดมารวมเคยเป็ดอยู่ที่ฟางอย่างนั้นแล้วมารวมมัน
เกิดภาวะเครียด
ก็หดอ่ะ
หดไข่ลดลงไหมคะ
ใช่ฮะเคยไข่
ทั้งไก่ทั้งเป็ดเลยไหมคะ
ไก่เล็กไม่ค่อยเท่าไหร่
เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ได้รับความเดือดร้อนไปตามๆกันนะคะช่วงวิกฤตการณ์น้ำเนี่ยมันไม่มีอะไรดีเลยนะคะแต่อย่างน้อยพี่น้องเกษตรกรก็ยังไม่ท้อค่ะเขายังมีกำลังใจที่จะเริ่มต้นใหม่และในช่วงเบรกหน้าเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่านักวิชาการหรือว่าเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์เขาจะมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างไรค่ะ